ค่ะจากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกร น้ำนะกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ ลมเมถุนตุลกุมนะ แต่ว่าไม่เห็น ธาตุไฟเลยนะ แล้วก็เด่นๆนะมีเป็น ราศีเมษนะก็คือ Emperor แล้วก็มีเป็น Chariot ก็คือกรกฎนะ Strength ก็คือราศีสิงห์นะ แล้วก็ Temperance คือธนูนั่นเองนะ ก็จากหน้าไพ่นะก็ Temperance นะ ตอนนี้เขาน่าจะนะตื่นรู้แล้วหรือเปล่านะ ก็เริ่มจะคิดได้นะ คิดที่จะเข้าหาคุณหรือเข้ามา ประนีประนอมเข้ามาพูดคุยนะ ก็จะยอม ลดลาวาศอกหรือว่ายอมต่อรองนะ แต่ว่ายังติดที่ว่าเป็นคนที่ มีอีโก้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเคยทำอะไรไปอยู่นะ ตอนนี้เขาก็คิดมากคิดเยอะเรื่องคุณอยู่เลยนะ พอไพ่ Strength นะ มีความแตกต่างทางอายุเชื้อชาตินะ เป็นคู่แตกต่าง หรือไม่ก็คือผู้หญิงจะโตกว่าผู้ชายนะหนึ่งดาบก็คือตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องคุณอยู่นะ คิดมากแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มเบาลงแล้วนะ แล้วก็ เริ่มที่จะ ใจเย็นลงแล้วนะ เป็น Temperance นี่คือจะยอมแล้วนะ ก็นานแล้วนะที่ว่าคุณกับเขา นิ่งกันมานานหรือว่ารู้จักกันมานานแล้วนะ ที่ผ่านมานะก็อาจจะเคยมีประเด็นกันนะ คนนี้เป็นพ่อม่ายก็ได้นะ King of Swords หรือไม่ก็ เขาเริ่มที่จะรู้สึกชัดเจนหรือตัดสินใจชัดเจนทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ แต่ตัดสินใจยังไงก็ตามนะ เงียบมานานเลยนะ Knight Pentacle นี่มีความมั่นคงหรือว่ามีความทรงจำร่วมกันนะ รู้จักกันมานาน นะนานหลายปีเลยนะ แต่ว่า Knight Pentacle นี่เป็นธาตุดินเขาจะช้ามากๆนะ ก็เก้าถ้วยนะ ที่ผ่านมาเขาก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือไม่ก็เขาดูว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วนะ แต่ว่าเขาน่าจะคิดที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่นะ ตอนนี้ยังมีด้ายแดงผูกไว้นะสี่ดาบ คือเป็นช่วงเงียบเยียวยาที่ผ่านมา แต่ว่ายังไม่ได้ขาดนะ เพราะว่าสี่ดาบเนี่ยเป็นอะไรที่เงียบนะ แล้วก็ที่ผ่านมาคือไปฮิวใจอยู่นะ ถ้าเคยมีประเด็นกันนะอาจจะเคยมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงนะ ถ้า King of Swords ก็คือเป็นคู่มีประเด็นด้วยนะขี้หึงนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชัดเจนแต่ก็ติดมีอีโก้ด้วยนะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะมาขยายความแตกต่างของคู่คุณนะ คือด้ายแดงยังผูกไว้ก็คือยังไม่ได้ ไปไหนห่างจากกันนะ Chariot นะจะมีการเดินทางมาหาหรือ action หรือคิดที่จะนะทำอะไรบางอย่างนะไพ่ใบนี้เป็นคนต่างชาติต่างแดนคนห่างไกลกันเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะแอร์ โลจิสติกเซลล์สจ๊วตคนในเครื่องแบบได้นะเป็นคนต่างชาตินะจะมีไพ่สองใบนะคนต่างชาติคือEmperor กับ Chariot นะแล้ว Strength นี่ก็ด้วยนะเป็นคู่แตกต่างนะ King of Cup นะอาจจะนะเขาเคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วก็หย่าร้างไปนะ อันนี้เป็นพ่อม่ายนี่ก็เป็นลักษณะของคนมีลูกติดก็ได้นะ หรือไม่ก็คือคนนี้เป็นคนเจ้าชู้เป็นนักรักอยู่นะ King of Cup มาขยายใต้เก้าถ้วยนะ ปกติก็เป็นคนที่กรุ้มกริ่มอยู่แล้วนะ เป็นคน ปากหวานนะแล้วก็อาจจะมีคนเข้าหาเยอะมีคนที่หลงเสน่ห์ในคำพูดของเขาเยอะนะเพราะเขาปากหวานนะแต่ว่าคนนี้เขาเป็นพวก วางมาดวางฟอร์มเก๊กหยิ่งมีโก้นะเป็นผู้บริหาร CEO อะไรพวกนี้ได้นะในตอนนี้นะที่ ความแตกต่างของคุณนะแล้วเขาคิดที่จะ ตัดสินใจนะหรือว่าชัดเจนอะไรก็ตามนะเหมือนเขาอยู่ในทางสองทางนะมีผู้หญิงสองคนในความสัมพันธ์หรือเปล่านะตอนนี้ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายนะอาจจะมีคนหนึ่งที่เขาต้องดูแลหรือเปล่านะแต่อาจจะแค่เกี่ยวข้องกันแต่ว่าไม่ได้ เป็นคู่รักกันแล้วก็ได้นะก็เลยเหมือนกับมีผู้หญิงสองคนในตอนนี้อาจจะเป็นคุณคนหนึ่งนะแล้วก็คนที่เขาต้องดูแลอีกคนหนึ่งนะเพราะว่าถ้า King of Swords คือพ่อม่ายนะก็อาจจะยังต้องดูแลคนที่เคย หย่าร้างกันไปนะถ้าเกิดว่ามีลูกติดนะ Hanged Man นะก็เรียกว่ายังนึกถึงเรื่องคุณอยู่นะยัง hang ไว้อยู่นะก็คือยังต้องรอเวลาชะงักอยู่นะแต่ว่าด้ายแดงผูกไว้ยังไม่ได้ขาดจากกันนะแต่เป็นช่วงที่ ทบทวนเยียวยาก็คือมันยังไม่มีไพ่ที่ว่าจบด้วย action นะแต่ว่าคิดอยู่นะ คือเป็นการคิดมากคิดเยอะนะก็น่าจะมีการที่ ลอมชอมได้แล้วนะเพราะมี Temperance ขึ้นมานะแล้วก็มี Chariot นะแต่ว่ามาติดตรงท้ายนะว่าอาจจะคิดเยอะแล้วชะงักนิดนึงอาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะเพราะมี Hanged Man อยู่นั่นเองนะแต่รวมๆแล้วก็คือเขาน่าจะกลับมาหาคุณแน่นอนนะเพราะว่ามีหนึ่งดาบนะคิดเยอะแล้วก็มี Temperance นี่คือข้างหลังเนี่ยเห็นเป็นแสงสว่างเลยเขาน่าจะตื่นรู้หรือว่าคิดอะไรได้แล้วนะและ Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะก็คือจะมีการปรับปรุงตัวปรับสมดุลนะให้เข้ากับคุณนะแล้วมี Chariot คือเป็นไพ่การ action นะจะมีการเดินทางนะของคนแดนไกลต่างชาติต่างแดนได้นะส่วนปัญหาเขาก็คงจะต้องไปเคลียร์อยู่นะเพราะว่าเขากำลังคิดมากคิดเยอะอยู่นั่นเองนะหรือคุณคิดเยอะอยู่หรือเปล่านะคือถ้าเกิดว่าเขาบางคนอาจจะไม่ได้สามารถที่จะแยกขาดจากกันได้นะถ้าในชีวิตเขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะก็คือเขาอาจจะต้องดูแลรับผิดชอบถ้าเกิดว่ามีลูกติดด้วยกันนะหรือว่ายังมีภาระที่ต้องดูแลอีกคนนึงใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะ ก็รวมๆนะก็เป็นประมาณนี้